อีกอ่ะถัดมานิดนึงครับ คล้ายๆกับ Vios แต่เป็น Toyota Yaris นะครับ ตัวนี้โฉมประมาณปี ยี่สิบ นะครับ เหลือ สามแสนกว่าบาทครับเลขไมล์มัน
อือฮึ
หกหมื่น นะครับ รถทุกคันของเรานะครับ รับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้ น้ำท่วมกับไมล์ครับ ถ้ามีผมซื้อคืนเต็มจำนวน พี่ซื้อไป สี่แสน ผมซื้อคืน สี่แสน นะครับ รถทุกคันคัดเกรดมาให้แล้วนะครับ ไม่มีย้อมแน่นอนนะครับ การันตีเต็นท์เปิดมา สิบเจ็ด ปีนะครับพี่ไม่มีเรื่องนี้แน่นอนนะครับ
ว้าว
ถัดมาแบรนด์หลักอีกสักหนึ่งแบรนด์ครับ ได้ตัวท็อปนะ เป็น
เออ
Honda City
ตี้
เออ นะครับ เป็นตัว อาร์ เอส หนึ่งจุดศูนย์ Turbo
อือหือ
นะครับ ขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันตัวเนี้ย
เออ
ตอบโจทย์ครับ แล้วก็พุ่งแบบปี๊ดปี๊ด <laughs> พุ่งพุ่งเลยนะครับ
ปี๊ดปี๊ด <laughs>
ก็เครื่องเครื่องมันแรงนั่นเอง
อะไรพุ่ง
เครื่องเครื่องโอ้ยมันล็อก
<laughs> อ๋อเครื่อง
อันนี้มีออปชันเต็มนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control มีเซ็นเซอร์ มีกล้องถอย มีแม็กอลอยโรงงานของแท้นะครับ ไฟเลี้ยวกระจกข้าง มีระบบกุญแจ keyless นะครับ
ว้าว
ครบจบเลยนะ คือตัวท็อปนะฮะ ถ้าไปออกใหม่ตัวนี้ประมาณ
เลิศ
เจ็ดแสนกว่าบาท
อือหือ
นะครับ แต่วันนี้ถ้าเป็นตัวตัวท็อปประมาณนี้ราคาเริ่มต้น ห้าแสนกว่าบาท
อืม
นะครับ หายประมาณ สองแสน ครับพี่นะครับลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ
ประหยัดเยอะ อือฮึ
ถ้า อุ้ยนี่ไง มีมีคันนี้เป็นเครื่องดีเซล หายากครับ อันนี้เป็น Mazda เครื่องดีเซลครับ ราคา สามแสนกว่าบาทนะครับ ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าตลอดสัญญานะครับ เครื่องดีเซลมีแค่นอกจาก Benz กับ บี เอ็ม นะครับ จะมีแค่ Mazda ที่ผลิตเครื่องดีเซลมานะครับ ถ้าพี่อยากประหยัดน้ำมันนะเขาบอกว่ามันมันประหยัดนะครับ เป็นเติมดีเซล ค่าน้ำมันดีเซลก็ถูกกว่าเบนซินใช่ไหม แล้วก็เขาบอกว่าประหยัดมากๆนะครับ ตอบโจทย์ครับ ราคา สามแสนกว่าบาท ถ้าออกใหม่มีประมาณ เจ็ดแปดแสนนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปสุด เก้าแสนนะ Mazda เครื่องดีเซล แต่วันนี้จัดโปรให้ครับ เหลือเพียงแค่สาม
แสนกว่าบาท
เอ
มีราคาไม่เกินเก้าหมื่นไหมครับเอียงอะ
อนะครับ ถ้าผมหาให้ได้หาให้ได้พี่ แต่พี่ซื้อไปซ่อมอ่ะมันจะคุ้มไหมล่ะนะครับเผื่อๆค่าซ่อมแพงกว่าค่ารถอีกนะครับอ่าถ้าเอา
อืม
เก้าหมื่น เก้าหมื่นเก้า มีกระบะมีรถบ้านคันหนึ่งรถฝากรถฝากขายเป็นกระบะแคปนะครับ แต่เป็นตัวเก่าเลยนะนะครับ ก็แล้วแต่พี่แล้วกันนะครับ ตามงบนะ ซื้อรถจะมีสองแบบ ตามใจงบกับตามใจฉันอ่าฉันชอบพวกนี้ฉันก็ซื้อเลยสู้ราคานะครับแต่ตามใจงบลูกค้าก็ตีงบมาก่อนว่าเรามีงบเท่าไหร่ ผมจะได้นำเสนอให้ถูกว่ามันจะได้รุ่นไหนบ้างนะครับ
อือฮึยาวไป
อ่ะ
ยาวไป
ยาวไปครับนะให้ให้ดูครั้งนี้หน่อย วันที่ ยี่สิบเก้า ครับ แจกรถคันนี้นะครับ ราคา สิบเจ็ด บาทนะครับ มาลุ้นรับได้มีคันเดียว แจกคนเดียวนะครับ ในงานมีอยู่ประมาณ ห้าร้อย คน เราก็แจกให้คนเดียว
เออ
<laughs> ระวังรถ
อุ๊ยทำไมแรงจังเลยอะ
โอ้ยอันนี้ โอ้ย อย่าเพิ่งเปิดตัว อย่าเพิ่งเปิดตัว ยัง ยังไม่เปิดตัวคันนี้เลยนะ ปกติอะนะครับ
<laughs>
เราเปิดตัวก่อนแล้วนะฮะ
เปิดก่อนได้ไงเนี่ย มาสด้าเท่าไหร่ครับ
มาด้าเริ่มต้นถ้าเอาตัวถูกสุดประมาณ สองแสนกว่าบาทเฮ้ยถูกสุดแสนกว่าบาทก็มี
มาสด้าสีดำคันนั้นอะ
สีดำประมาณสามเก้าเก้าครับ
ดีเซล
ราคาเงินสดจัดโปรยังไม่รวมแบบค่าดำเนินการนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพี่ซื้อไปเลยเป็นเครื่องดีเซลนะเป็นเครื่องเบนซินก็มีตัวนี้ตัวท็อปขึ้นมานะครับเป็นตัว เอส พี Sport นะครับได้ตัวท็อปสุดชุดแต่งเต็มนะครับ
ว้าว เงียบ
อ้าวคุณโต้งทำไมคุณไม่เปิดรถเลยอ่ะ
ระบบเซ็นทรัลล็อกไง
นะครับ
ระบบเซ็นทรัลล็อก
กุญแจห่างรถมันจะล็อกเองนะครับ
ใช่ เซ็นทรัลล็อก
อาร์ เอ็ม จี ห้า สักหนึ่งคันครับราคา สี่แสนกว่าบาทนะครับถ้าออกใหม่ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ หนึ่งจุดห้า X Sunroof นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เปิดได้ไหม
เอ้ยอย่าเออลุ้นลุ้นลุ้น
เออมา นะครับเบาะไฟฟ้าเบาะหนังปุ่มสตาร์ทพวงมาลัย multifunction หน้าจอใหญ่ๆนะครับเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำเออชอบนะครับ
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ชอบ มีครอสไหมครับ ครอส
คลอสคลอสคือ Toyota Corolla Cross หรือ Toyota Yaris Cross นะครับ
ไม่รู้ลูก ลูกค้าบอกว่ามีครอสไหมครับ
มีครับพี่เจ้าคลอสอะไร Xpander Cross Yaris Cross Corolla Cross นะครับมี
พิมพ์มาใหม่แล้วกันนะคะ ลูกค้าจ๋า
อ่ามามีแจ้งแจ้งรุ่นละเอียดเข้ามานะครับมีให้นะอ่ะ
โอ้ยวันนี้
ฮาวาฮาวานะครับ
ฮาวะฮะ
โจไลออนนะครับพี่ตัวนี้ออกใหม่ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับอันนี้คือออกให้ม่ห้างป้ายแดงนะครับล้านหนึ่งตีกลมๆคือตัวท็อปสุดนะครับวันนี้จัดตัวให้
อู เออฮะ อือฮึ มา
จำได้ไหมราคาเท่าไหร่
โบเออ
<laughs> เอาไปหกแสนครับ
เออ
นะฮะออกใหม่ เก้าแสนครับวันนี้จัดตัวให้เหลือ หกแสน เป็นตัวไฟฟ้ากับน้ำมันนะครับสองระบบขับเคลื่อนประหยัดแน่นอนนะครับนี่ตอบโจทย์
ลูกค้าบอกว่าโคโรล่าคอร์ส
Corolla Cross นะครับมันมีสีขาวนะทักเข้ามาแล้วกันครับช่องทางการติดต่อนะครับตรงนี้ไม่ได้ห้อยคอเล่นๆนะพี่ <laughs> สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับอันนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับบ้านเขียว แอท หนึ่งสองสาม
จี
อ่าหรือว่าโทรที่ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก นะครับผมชื่อว่าสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้แล้วก็เนส
สามเหลี่ยมออโต้ค่ะ
จ้าตามนั้น
มีที่กรุงเทพจัดราคาโปรสิบเจ็ดบาทเปล่าครับ
มีเหมือนกันครับสองสาขาตอนนี้มีสองสาขานะครับมีกรุงเทพกับขอนแก่นนะครับแต่ถ้ารถเยอะแบบนี้จะอยู่ที่ขอนแก่นนะครับที่กรุงเทพจะเป็นเดือนนี้เดือนสุดท้ายนะครับมันเป็นคล้ายๆว่าของเราอะไปเหมือนเหมือนเปิดบูธคือคือสาขากรุงเทพเนี่ยเรามีแค่เหมือนเหมือนเปรียบเทียบว่าส่งมอบรถให้ลูกค้าที่นั่นน่ะนะครับก็จะมีรถจอดโชว์ไม่เยอะนะครับส่วนมากเราจะเป็นแบบลูกค้าอยู่ฝั่งกรุงเทพเราก็จะส่งรถไปให้ที่นั่นให้รับที่นั่นมากกว่านะครับแล้วก็เดือนนี้
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อืม อืม ค่ะพาไปดู เอ็กซ์แอลเซเว่น
เดือนนี้
หน่อยค่ะค่ะ
ได้ครับเดือนนี้เป็นหมดสัญญาแล้วนะครับสัญญาเช่าไม่ได้ต่อก็เลยมุฟกลับมาขอนแก่นที่เดียวนะครับ อ่ะ มา อุ้ย
เอ็กซ์ แอลเซเว่น
เอ็กซ์แอล เซเว่น นะครับ มา เอ็กซ์ แอล เซเว่น ออกใหม่ประมาณ แปดแสนไหม
อืม
ประมาณนี้นะนะครับ แต่ว่าวันนี้จับจับโปร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงแค่ สี่แสนกว่าบาท
ว้าว
และผ่อน เจ็ดแปดพัน ตลอดสัน
สัญญา
เอ อ นะครับ นี่ฮะ สวยๆ นะครับ
อืม
อย่างที่บอกครับ รถของเรานะครับ คัดเกรดมา รับประกันโครงสร้างให้ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้ น้ำท่วมกับใหม่นะครับ ถ้ามีลูกค้ามีแบงค์สิบนะครับ รับส่วนลดไปเลย หนึ่ง
แสนบาท
เหลือ สี่แสนกว่าบาทนะครับผ่อนประมาณ
เออ
เจ็ดแปดพัน ตลอดสัญญา
สวัสดีร้อยหกสิบ
นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ คนดูสวัสดีครับ อ่ะ มาดูภายในนิดนึงนะครับ ขอให้เปิดได้ <laughs> เปิดได้อยู่
สาธุ โอ้ย เปิดได้จริง
มา
เปิดได้สิ
นะครับ นี่ฮะ
นี่
ออปชันมีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับ กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก ปุ่มสตาร์ท พวงมาลัย multifunction หน้าจอกล้องถอย เบาะหนังนะครับ มีมาครบนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ ได้ เจ็ดที่นั่งนะครับ รถครอบครัวไปขับแบบนี้นะฮะ
อืม
สวยๆนะครับ X เอ้ย เอ็กซ์ แอล
เอ้ย
เซเว่น นะครับ โฉมนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบเอ็ด จบปี ยี่สิบสอง นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะครับ ประมาณนี้นะ สวยๆนะครับ เป็นตัวแฮชแบ็กเป็นตัวเจ็ดที่นั่งนะครับ เบาะสุดท้ายเบาะที่สามนะครับ สามารถพับได้นะครับนะ
อือหือ
ผมไล่ไซส์นี้หมดเลยนะ อันนี้เป็นห้าที่นั่งอยู่นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ อ่ะ ไล่ไซส์นี้เลยครับ นี่ถัดมานะครับ เป็น
X
Xpander นะครับ ถ้าเป็นตัว ราคาถูกที่สุดที่มีตอนนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าแสน นะครับ ห้าแสน ก็ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะครับ ประมาณ แปดเก้าพัน นะครับ ถ้าลูกค้าดาวเพิ่มมันก็จะผ่อนถูกลงมาอีกตามลำดับนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นปีใหม่ขึ้นมานะครับ ปีเท่าไหร่เน็ต เพิ่งขายวันนี้จำได้ไหม
สองพันยี่สิบสอง
อ่า จดทะเบียนปี ยี่สิบสาม นะครับ เป็นตัว จี ที นะครับ ตัวนี้ออกใหม่ประมาณ แปดแสนกว่าบาทนะครับ Xpander Cross ผมก็มีนะ
อืม
Xpander Cross ผมออกใหม่ประมาณ เก้าแสน ใช่ไหม วันนี้จัดโปรให้เหลือ หกแสนกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นตัว
อืม
จี ที เหลือ ห้าแสนกว่าบาทนะครับประมาณนั้น
เลิศ
อ่ะ ถัดมาครับ Toyota Veloz ครับ ลูกค้าเลือกเอาแล้วกันครับ ไซส์มันเท่ากันนะ เครื่องมันเท่ากันนะครับ แต่ต่างแค่แบรนด์ นะครับ แล้วแต่แต่ละแบรนด์มันก็จะมีออปชันที่ไม่เหมือนกัน หน้าตาที่ไม่เหมือนกันนะครับ ลูกค้าก็เลือกเอาแล้วกันว่าอันไหนตอบโจทย์กับเรา ถ้าเป็นแบรนด์รองพวกนี้ก็จะราคาถูกกว่า นะครับ แต่ขับดีเหมือนกันนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็จะได้แบบแบรนด์ตลาดนะครับ
อืม
ประมาณนั้นเอง ซื้อไม่เจ็บ ซื้อให้ขายคล่องนะฮะ